ไม่กระหม่อมฉันโดนสาป
ใครสาบอ่ะ
ถ้าอยากให้กระหม่อมฉันหาย
ทำไง
ต้องไปนำพานทองจากซ่องยายปุ๋ยมาลดล่างกระหม่อมฉันลาก่อนพ่อปู่เรียก
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอาล็อกล้อเอาล็อกล้อโอ้ยเวนเขาเอารถเข็นมึงยังเอาอีก
ไม่คุณแม่ไม่ปลดรอแล้วฮะ
เดี๋ยวพี่เขาเรียกอ่ะ
ฮะ
พี่เขาเรียก
เรียกไปไหน
เรียก
งั้นแม่ขอโทษนะครับ
เอาคืนเข้าไปเลยรถโอ้โหมึงนี่
ครับ กูสงสัยมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว พี่ ผมถามจริงๆเถอะ จะหมดแรงกันเมื่อไหร่เถอะ
เขาแข็งแรง
โอ้โหหัวเราะเลย
อายุยืน
ลิเกเล่นดีไหมฮะ เดี๋ยวพี่ชอบใครฮะ ชอบเบล มีผัวยังครับ
เมียผัวนั่งอยู่นู่น
อ๋อขอโทษพี่หยอกเล่น ไปละ
เดี๋ยวโดนมึงได้โดนหรอก
ไปละ
พี่เขาเลิกเป็นม้าแล้ว
ทำไม
พี่ยังงี้
เขา
อรัญญาพี่คิดถึงเจ้าอรัญญาโถยอดรักของข้า
ไม่ต้องเลย
อรัญญา เจ้าเป็นม้าได้ยังไงถูกสาปอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมาเสแสร้ง
แต่พี่ถึงเจ้าจริงๆ
มารยา
สาไถ
อรัญญา
กระล่อนปิ้นปั้น
อรัญญาว่าใครอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้แค่ปิ้นแค่ป้อนหรอกอย่างอื่นมันก็ปิ้น ปิ้นปอกไงอย่าทะลึ่งไม่ชอบ
หม่อมฉันหายไปด้วยคน
ใช่
แทนที่เจ้าพี่จะตามหา พอเมียเก่าหายก็หาเมียใหม่ใช่นะ
ว้ายเออ
ชีวิตพี่ไม่เคยคิดจะหาใหม่
จริงๆจริงๆอันนี้เรื่องจริง
อรัญญา
กูการันตีได้เลยบางทีคนเก่ายังไม่หายเลยคนใหม่มาแล้ว
แต่ เฮ้ย พูดถึงใครเนี่ย
หนูคุยเรื่องชีวิตกันกับเบล
คุยเบาๆโอเคอยู่
ได้พี่
อรัญญาอย่าฟังเสียงนกเสียงกา
คำว่าเป็น
หม่อมฉันจะไม่เชื่อในเสด็จพี่ต่อไป
รักมัน
พี่อยากตามหาอรัญญาพี่ออกไปไม่ได้
แล้ว ไม่ต้อง หม่อมฉันเหนื่อยแล้ว
พี่รักอรัญญานะ
เหนื่อยแล้วที่จะตรวจโทรศัพท์นะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วมึงจะตรวจทำเพื่ออะไร เหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องตรวจโอ๊ย
ฮะ
อรัญญาตกใจทำไม
จำไว้เลยเดือนนี้ทั้งเดือนอด
เอาแล้ว
อรัญญานี่เพิ่งต้นเดือนเองนะ
ไม่มีผล
ทำไมวะ
ไม่มีผลเราอดเดือนหนึ่งก็อดกับทางนี้ไง
ทำไม
อดทางนี้ทางอื่นไม่อด
หมายถึงลูกหมายถึงลูกอะไรเงี้ยไม่มี
ทางไหนอ่ะ
เออ
อดเขาหาเงินเลี้ยง
เออใช่
พูดเรื่องใคร
หนูพูดเรื่องเนี่ยสองคนกับเบลหนูพูดเรื่องหนู
อย่าไปกลัวคนเราอย่าไปกลัวเมีย
ชีวิตมึงสองคน
ใช่ชีวิต
ไม่เกี่ยวเลยนี่คนเราอย่าไปกลัวเมีย
พูดเงียบๆเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
เมียเนี่ยต้องอยู่ใต้นัดเรา
เออ
เออ
เชื่อป่ะผมอยู่กับเมียผมมามันไม่เคยให้เมียขึ้นหน้าเลยนะ
ทำไม
พี่แก้วไม่เคยด่าผมเลย
ไม่เคยด่ามึง
มันด่าแต่คนพ่อคนแม่ผมอะ นี่เป็นไง
ดี
บอม
มึง
บอมบอม
อยู่เฉยนะ ไม่ต้องพูดนะ
เยี่ยม
จ้า
อรัญญา
เนี่ยเวลาพูดเรื่องจริงก็เคืองกู พูดไม่ได้หรอกเพราะว่าเวลานั้นมางอก็เดี๋ยวตัก
อีน้อง นี่ฟาดเลย
อะไร
อีดงไปไกลๆเดี๋ยวโดนลูกหลงด้วยกูเนี่ย
ลอกแรกลอกแรก ไอเบลอะ
เดี๋ยวคิ้วตกเดี๋ยวคิ้วตก
ชื่อดัง
อยู่ด้วย
อีทำเป็นรักเลย
เอาอย่างนี้
ทำผิดแล้วก็มางอ
เขาไปแล้ว
ทำผิดแล้วก็งออยู่นั่นเนี่ย
เอาบาทเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็เรียบร้อยแล้วไม่มี
แยกย้ายนะไปนะ
เรียบร้อยก็คือเรียบร้อยของเขาก็คือเรียบร้อย
ไปกลับบ้านได้แล้ว
ไม่จ้ะ
ของอะไรขนไว้หมดแล้วกองอยู่ข้างล่าง
ไม่จ้ะฮัลโหลไม่จ้ะเอาไว้ที่เดิม
ลิเกตัวนี้ไล่ยังไงก็ไม่ออก
ไม่ไป ช่างดิ
แล้วเธอจะมารออะไร
เราต้องแต่งงานกัน
ใครจะไปแต่งรูปร่างหน้าตา อะไรอ่ะ
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเนี่ย อ่านซะนี่คือเรามีสัญญายืนยันว่าเราต้องแต่งงานกันจริงๆนะแท้แน่แล
มีสัญญา ที่ทำยังไง
เตรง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  เตรงเตรงเตรงกล่อมหอ
อะไรอะทำอะไร
แต่งงาน ติงเตรงเตรงเตร
ตีระนาดเองด้วย
ง เตรงติงเตรงเตรง เตรง
โอ้ ดึกป่านนี้ยังมีมาฮีโร่อีกมโหรี
เอ้ย
ปะไอปัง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 ปะ
อะไร
ปะปิงปังปึงปึงปิงปึง
อะไรปิ๊งปิ๊ง
ปังปิงปังปิงปัง
มีขนมปังปิ้งเลี้ยงด้วย
ต้องควร
พัฒพลเหรอ
สุดท้ายเลย เสียงตะโพนปะเทงติงติงปิง เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะ
ขอโทษ
สักทีดีไหมฮะ
ขอโทษ
ไม่ต้องกล่อมหออะไรแล้ว มีสัญญาแล้วปฏิเสธอะไรไม่ได้ ยอมรับก็ได้แต่ว่าไม่ต้องจัดงานอะไรทั้งนั้น
โอเค
เพราะว่าสัญญาเนี่ยมันยืนยันอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเธอเป็นของฉันดำดง และในเมื่อ
มึงนี่ซกมกมากไอ้
ฉันเป็นเจ้าของเธอ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาแล้วครับ โอ้มันเลย
พูดอะไรก็ไม่รู้
ด้วยความสวยของเธอไง
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
ใช่ ภูมิใจนะ
ไม่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหาผัวให้
หาให้เลยพาเจออะไรมาดีๆล่ะ
ได้ได้ หลังจากที่ไปลองผิดลองถูกมานะ
ไม่ลอง เราเลือกเราไม่ลอง ตักเต้นวะ
ไอ้เปียก
เพคะ
อยากมีเมียไหม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้หม่อมฉันไม่พร้อม
ทำไมไม่พร้อม
เมนมาเพคะ
วิสีอะไรอ่ะ
อย่าเสือกอีเวน
พูดจาไม่เพราะเลย
คุณสอนราม
เดี๋ยวพง
ฮะ เห็นอะไรอ่ะ มีอะไร
ไม่ใช่ศรราม
แล้วใคร
ตุ๊กแกทอง ตุ๊กแกก็ยังไม่ไปเกิดอีกเหรอ
ไปไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มันรับวิญญาณพ่อไง
ตายตั้งนานแล้วไปเจอแม่ผมบ้างไหม
ไม่เล่น ไม่เอาลูกอย่าเลวลูก
คุณสอนราม
ครับ
เอาเมียไปคนหนึ่งไป
แบงค์ไปไม่ได้ครับป้า แบงค์ไปไม่ได้ครับ ป้าครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะลูก
ป้าครับ
ทำไมล่ะ
แบงค์ไม่ไปครับป้าครับ
ทำไม
แบงค์ต้องพาพี่คนนี้ไปส่งโรงพยาบาลครับ
เขาก็ปกติดีมีความสุข
เป็นห่วงหลอดเสียงพี่เขาครับป้า
ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรถ้างั้นยกให้นายแฉะก็แล้วกัน ยืนเงียบๆนี่พี่คนนี้นี่
คนไหน
กิจการเขากำลังรุ่งเรืองเลย
นี่
กลับบ้าน
ขายอะไร
เสื้อยิ้มเสื้อยิ้ม
เพ้น
เสื้อยืมไปนานไหม
เสื้อ
เสื้อยิ้ม
ยิ้ม
โห
กำลังเพ้นเนี่ย
ทำไม
อยู่กับพี่เขาดีเนี่ยจริงๆตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่4 ทุ่มถึง10 โมงเช้าเนี่ยคนนี้
เพ้นทั้งวัน
ก็เพ้นทั้งวันไงไม่ได้นอน
จริงเหรอ
คิดดูอ่ะ4 วันอ่ะไม่ได้นอนอ่ะคิดเรียกกันว่ากูกินอะไรเข้าไป
พี่สี
มึงคิดว่ากูกินอะไรเข้าไปอ่ะ4 วันไม่ได้นอนอ่ะ
เฮ้ยเบลนี่สีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อย่าพูดเยอะแต่เขารู้ว่าเอามาจากกู
เสียงไป
แล้วเราจะเสียใจ
ไม่เสียใจ
เสียใจ
โชคดีไปไหน
ไม่ไป
ไปที่ชอบที่ชอบนะ
ไม่จ้ะ
ไป
ไปแล้วไปแล้ว